วาล์วน้ำเป็น10หยิบจับแทบไม่ถูกงานนี้เป็นการจัดระเบียบท่อน้ำให้ใหม่ครับงานนี้อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับโดยงานนี้นะครับลูกค้าอยากให้จัดระเบียบท่อน้ำให้ใหม่นะครับเพราะเนื่องจากระบบเก่าหรือว่าท่อเก่าของลูกค้านะครับไม่เป็นระเบียบนะครับก็เลยเรียกใช้บริการผมนะครับไปจัดระเบียบท่อน้ำให้ลูกค้าใหม่ครับโดยพอผมไปถึงบ้านลูกค้านะครับผมได้ทำการสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับแล้วสำรวจแล้วก็คำนวณนะครับข้อต่อนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างสำหรับหน้างานนี้ครับคำนวณเสร็จนะครับก็ได้ทำการซื้อของตามลักษณะของหน้างานครับหลังจากซื้อของเรียบร้อยครับก็ได้มาทำการเซตตัวอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ทำงานได้สะดวกและรวดเร็วขึ้นครับหลังจากนั้นครับผมก็ได้ทำการตัดระบบเก่าของลูกค้านะครับคือตัดทั้งหมดเลยนะครับที่เป็นระบบท่อเก่าทั้งหมดนะครับเพื่อจะเอาระบบใหม่ที่ผมเซตไว้ทั้งหมดเนี่ยเข้าไปแทนที่ครับโดยงานนี้ครับเราจะต่อเป็น2ระบบนะครับคือระบบที่ใช้น้ำจากตัวปั๊มก็ได้หรือว่าระบบที่ใช้น้ำจากประปาก็ได้ครับในกรณีที่ไฟฟ้าดับโดยวิธีการต่อของผมนะครับผมก็จะพยายามกระชับพื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะครับก็คือใช้พื้นที่ให้น้อยที่สุดนะครับในการวางระบบครับโดยการวางระบบนะครับผมจะพยายามนึกถึงการใช้งานของลูกค้าเป็นหลักนะครับก็คือไม่ให้ซับซ้อนและจุกจิกเวลาใช้งานจริงครับและในส่วนสำคัญครับก็คือในกรณีที่ผมวางระบบผมก็จะพยายามใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับให้อันที่ผมทำออกมาดูดีมองมาและสบายตาที่สุดครับหากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถโทรมาสอบถามหรือ inbox เข้ามาคุยกันได้ครับ